คู่ไหนคู่สองไหม อ่ะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรด่วนเป๋ ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
เมื่อเช้าถ่ายรูปอย่างเนี้ย
ไทยแล้วครับ
เหนื่อยอีกแล้ววันนี้นะ เจอไผ่ทองใช่ไหมวันนี้
ใช่
ยาวนะ
น่าจะยากเลย
เราเคยเจอยาวๆอย่างนี้ไหม
เคบ่อยครับ
บ่อยอยู่นะ
ครับผม
แต่ว่าแหมยาวๆเราก็ต้องมีวิธีการนะ
ครับผม
เราสไตล์ยังไง
คล้ายๆต่อยหมัดครับเดินขู่ไปเรื่อย
เตะขาต่อยหมัดไผ่ทองนี่น่าจะเป็นจังหวะฝีมือมั้ง
ครับผม
น่าเขาสูงเขายาวเขามีอะไรน่ากลัวไหม
น่าจะมีเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่นะ
ครับ
เรา สอบน้ำหนักเมื่อเช้าเท่าไหร่
เกินมา.6ครับ
เกินอยู่6วันนี้ร้อยเท่าไหร่ 105วันนี้ผ่านแล้วนะ
105ครับ ผ่านแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์เลย
ใช่ครับผม
กี่วันได้อะเบ็ดเสร็จ
2 อาทิตย์ได้
2 อาทิตย์
ครับผม
ผลงาน3ไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
แพ้2ชนะ1ครับ
105หมดเลยเหรอ
ครับ
เวท105นี่ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเค
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
ไม่มีปัญหามันต้องคุมหน่อยไหม
ก็คุมบ้างครับ
3 โลน่าจะมีมั้ง
4 โล
4 โลนะก็สบายๆเลยนะ
ครับผม
เอาเราสูง
สูง155
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
51กับ52 19แล้วครับ
เนี่ยดูหน้าท้องปึกไปปึกนะ เล็กนะแต่ว่าวันนี้เจอยาวนี่น่าจะเอาอยู่นะ
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
ฝาก FC แฟนคลับเพชรบูรณ์และเพชรด่วนเป๋ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมสวัสดีครับ วันนี้ยาวๆเลยต้อง เอาละครับมาดูคู่2นาฬิกาครับนี่น่าจะเป็นแฝดพี่นะไผ่ทองวันนี้เจอกับเพชรด่วนเป๋ผ่านตาชั่งเรียบร้อยเอาสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคนทางบ้านหน่อยครับ
ไผ่ทอง ส.สริญญาครับผม
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้อะไร 105
สุราษฎร์ครับผม ราปอนครับ
เพชรด่วนเป๋เราเคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับผม
แต่เราดูคงดูคลิปเขาแล้วนะเขาเป็นมวยสไตล์ยังไง
ครับ มวยเดินเตะขาต่อยหมัดครับ
ของเรานี่ประเภท
ฝีมือครับผม
ฝีมือตั้งรับจับทางใช่ไหม
ครับผม
ที่นี่เรามาชกไปกี่ไฟต์แล้ว
ยังไม่เคยเลยครับ
ล่าสุดเราไม่ได้ชกเหรอที่นี่
ไม่ครับที่ทุกที่อตกครับล่ะ
อ๋อมาจังหวัดนั้นชกแต่ที่นี่ยังไม่เคยเลยนะ
ครับผม
แต่ว่าเห็นเวทีแล้วนะเราสูงเท่าไหร่
สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
52ครับผม
ปีนี้อายุ
25
25ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ชนะนักอุดรน้อยครับผม
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
2 ไฟต์ครับผม
เราเพิ่งกลับมาใช่ไหมกลับมา2ไฟต์ก็
ครับผม ครับผม
105เลยมันต้องคุมไหม
แล้วคุมมา3 กิโลครับ
ก็พอดีพอดีเห็นว่า 104ก็ยังทำได้
ครับผม ทำได้ครับผม
แต่เดี๋ยวเราร่างกายตัวนี้สักน่าจะเกือบร้อย
ก็ 8-90ครับผมเกือบ 100เลยครับ
เกือบร้อยนะ วันนี้เจอมวยอย่างนี้ต้องทำยังไงเราได้ยาวได้ยาว
ก็ไปเรื่อยๆครับผม
เราได้ยาวกว่ายาว
ครับผม
เขาเดินแน่นอนเพชรจำเป็นมันเดินแน่นอน
ครับผม ครับ
เราก็ต้องประเภทต้องแก้ไงเวลาเรามวยฝีมือเวลาเจอมวยเตะขาต่อยหมัดเราต้องทำไง
ก็ ดันเตะดันแทงครับ
อ๋อดันเตะดันแทงทีมประมาณนี้นะ
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับผม
น้ำหนักปล่อยๆทีดิ
52ครับผม
นี่ปึกไม่ปึกนี่เมื่อเช้าลดไปเท่าไหร่
ปอนกว่าผม 1.6 ครับ
วันนี้ผ่านจะลุยนะโอเคฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ครับผม ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับผม